โป๊เลย มาเลยตัดเลยจ้ะ สวัสดีจ้ะ ช่วงนี้กางเกงเอวยืดขายดีมากทุกคน มีแต่คนตามหานะคะเพราะว่า ใส่ง่าย ใส่ง่ายแล้วก็กำลังขายดีนะคะใครตามหากางเกงเอวยืดผ้าคอตตอนจัดเลย รุ่นนี้นะคะตอนแรกอะเราขายกันอยู่ 3,100 นะคะอันนี้จัดโปรให้ลดเหลือ 2,900 บาทเป็นผ้าคอตตอนนะคะหรืออาจจะมีผ้าลินินด้วยผสมผสานกันไป
อ่า
โอ้โห ป้ายซิมบ้านะคะ นี่จ้ะใครรับกระสอบรีวิวแจ้งได้เบนซ์กางเกงค่ะไม่ใช่เสื้อค่ะ นี่นะคะ ปรับกล้องก่อน มันจะมีเป็นขาจ้ำผสมด้วยนะคะรุ่นนี้ 2,900 นะคะใครจะเอากระสอบรีวิว พิมพ์รับรีวิวได้เลยส่งฟรีส่งของวันนี้นะจ๊ะ พี่เจนก็แต่ถ้าเจ็บหลังนะ
เบนซ์ไงดูเบนซ์เห็นป่ะเบนซ์ทำอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องทำเหมือนมันอ่ะ ไม่ได้เดี๋ยวก็มาหาพี่อีกอะ
2,900 พอเป็นผ้าแบบคอตตอนผ้าลินินผสมนะคะ
ผมมันชัดไงพี่ ผมเลยต้องทำ เปลือยอะไรเงี้ยของผมอ่ะเห็นแล้วผมอ่ะ
2,900 ประมาณ150ตัวบวกลบละกัน45 โลนะจ๊ะเอาไปรีดนะลูกค้าต้องรีดนะเห็นมันยับอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่เห็นทรงนะคะ ต้องรีดก่อนนะจ๊ะกางเกงแบบนี้ เป็นกางเกงแบบแฟชั่นนะลูกค้าขายได้ทั้งปีเลย เอวยางยืดนะคะ free size มีทุกไซส์นะคะ ผ้าสะอาดนะคะรุ่นนี้ผ้าสะอาดนะคะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยเนี่ยเป็นขาจ้ำก็ผู้ชายใส่ได้นะคะอุ้ย กล้องเสื้อวงไม่มีจ้าเสื้อวงไม่มีขายนะคะ
บอกราคาเข้าไปดิ
เสื้อวงไม่มีเลย
เออ
เสื้อวงลูกค้าต้องไปหาสั่งเองหาสั่งคัดเอา
200พอของปลอม
<laughs> ไม่รู้ที่ไหนมีเนาะ โหลมแรงมากนะคะ วันนี้ลมแรงมากเลยอ่ะ
รองเท้าใส่ของก็ ของ แอบเลยได้ไหม ลมแรง
ลมแรงมากเลยอะ
เจ็บแผลเจ็บแผล
ขออภัยในความลมดูได้ยินเสียงกระดิ่ง ใครเอากระสอบนี้นะคะส่งฟรีไปโลด 2,900 ใครจะซื้อกระสอบใหม่มีเยอะค่ะอุ้ยพี่เจ
ก็ลมแรงเนี่ยมันพัดเนี่ย
เกี่ยวขากล้องแทบพัง
ความแรง เออว่ะ ใส่ร้ายอ่ะ
มีทุกสีนะคะกางเกง แบบนี้นะคะก็จะคะสีคะแบบนะคะแบบละตัวแบบละตัวเป็นมือสองนะคะ ขายง่ายนะคะลูกค้ากางเกงเอวยืดขายง่ายนะคะ ได้ไหมพี่เจน
อะไร
วางได้ไหมมันลมแรงไหม
อืม
งานสะอาดนะคะ ป้ายนี้ขายนานแล้วจริงๆขายกันอยู่ 3,100 เลยอันนี้โปรให้นะจ๊ะ ใครจะเหมาทักมามีเยอะ แพทเป็นไงบ้างวะ
จะหาทำ
แต่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนี้นะปกติแพทบอกว่ากินโกโก้ไม่ใช่นะ นะ อุ้ยลมแรงมากเลยค่ะ
งานสั่ง
ใครจะสั่งอะไรสั่งมานะคะ 2,900 ค่ะพี่
มาแค่คนเดียว
โปรโมชั่นนะจริงๆ 3,100 นะ 3,100 นะคะลดเหลือ
ลูกหมูไม่ได้แม่พ่อหมู
2,900 ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะจ๊ะ
พ่อหมูลูกหมูไม่ได้
เป็นผ้าคอตตอนนะคะหรือบางตัวอาจจะเป็นผ้าลินินลูกค้า ผสมมานะคะเป็นไง เจ็บหลังเหรอ เป็นเอวยางยืดนะคะไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปนกันนะคะ ผ้าดีสีสดผ้าสะอาดค่ะ ทรงสวยนะคะเอาไปรีดดีเลยลูกค้าเอาไปรีดสวยเลย คนกำลังขายกันตอนนี้กางเกงเอวยืดกำลังหากันเลยนะคะ ใส่สบายนะคะขายได้ทั้งปี เอาไปใส่หุ่นได้ปะตัวเนี้ย ลองใส่หุ่น แพทเธอสแตน จัดทรงหุ่นให้ฉันหน่อย
โอ้นี่
เสื้อเป็ด
สวยแล้ว
อุ้ย
อะ
แพท
เฮ้ยแพท
ฉันว่าเธอต้องเข้าอีกเธอเชื่อฉันไหม
เออ บ้าบอ
ไม่ฉันบอกแล้วว่ามันเป็นที่ไฟ
บอกว่าไงอ่ะ
เนี่ยค่ะเป็นขาจ้ำผู้ชายใส่ได้ด้วยนะคะบางตัวอาจจะเป็นขาจ้ำบางตัวเป็นขากระบอกนะคะ
เสื้อขาวก็ได้ใหญ่เอ้ยนอนอยู่ เออทรงนี้มันไม่ได้อ่ะ
เธอดูให้ฉันหน่อย รีดแล้วสวยเลยทุกคน ได้ไหมมันหลวมปะ
ว่าแล้วคนมันสูงเลย อ๋อ
ใครรับกระสอบรีวิวรับได้นะจ๊ะ
เราต้องมีสตอรี่แบบนี้แล้วมั้ง
เตารีดรีดนะ
เออไว้รีดเวลาโชว์เฉยๆทำไมอ่ะเป็นห่วงอยู่หรอ
จ้า
ขอบคุณนะ
ไม่แต่เขากลัวโดนเรา
แต่หน้ามันจะด่าพ่อให้เลยนะ
ไม่ด่าหรอกเพราะว่าด่าพี่เจนี่แหละ ด่าใหญ่กันเดี๋ยว
สะบัดโดนหน้ากันก็พอ
นี่สวยว่ะปุ๊ก
ไหน อะไรวะสวย
กางเกง
สวยงานสวยค่ะ
เล่นพาย
ใส่เที่ยวใส่ทำงานได้หมดนะคะรุ่นนี้เขาจะขายได้ทั้งปีเลย ลมมันแรงมันก็เลยนี่ยากนิดนึง เนี่ยขาวจั่วเลยสีขาวนะคะ มันจะคะสีนะลูกค้าคะแบบคะสีนะคะ มือสองนะคะ มีทั้งสีสันแล้วก็มีสีคุมโทนนะคะ สีสุภาพมีหมดเลยจ้ะ นี่สีสดมากเลย นี่อันนี้ทรงขาจ้ำผู้ชายใส่ได้ สวยปะ
ไม่สี่รอบประมาณ สีแดง
อืมเบน
สีแดงแบบแป๊ดมาก
อืมเป็นสีแดงว่ะ
ไม่ได้ใส่เสื้อคู่กันเหรอ
นี่ไปซื้อพร้อมกันนะใช่ไหมเบนที่เราไปซื้อที่ ประตูน้ำ
อันนั้นมัน ของแท้อันนี้มันไม่ใช่
อ๋อ
ไป
นี่ฉันไปซื้อที่ประตูน้ำ
ถูก
แพลตินัม
เขาด่าเธอเดี๋ยวจะทำปากให้ดูป่ะไม่เป็นไร
อุ้ยตัวนี้สวยลินินแน่เลย เธอดูดิแพทสวย
ป้ายหรือเปล่า
สวยไหม
ไม่มีป้ายแคร์
ใครรับได้ทุกตัวนะคะกระสอบนี้
ไม่มีป้ายอันนี้น่าจะเป็นแบบผ้าฝ้ายเธอ
ผ้าฝ้ายผ้าลินินผ้าคอตตอนค่ะกัน
อันนี้ไม่มีป้ายแคร์ เป็นผ้าปากเนี่ย
2,900
ปิดแมสยังเห็นอีกเหรอ
สีมินิมอลก็มีนะคะ
มายืนฝั่งนี้กัน
เดี๋ยวมันจะสะบัดโดนหน้ามั้งเหรอ
เดี๋ยวผมจะสวัสดี เขากินอะไร
นี่ไง
เขากินอะไรกัน
ลินินใช่ไหม
อืม
ได้เยอะนะคะกระสอบหนึ่งได้เยอะนี่ตัวนี้ก็คือลินิน 100%
เออเนี่ยเรียนตั้งแบบเนี้ยน่าจะเป็นผ้า
บางตัวเป็นผ้าคอตตอนผ้าลินิน
บอกกินอะไรพี่แล้วใคร กินคนหนึ่งพี่
กินหมูกระทะหรือเปล่ากินด้วยดิ
ถามนี่เหลือเปล่า
จะไปเกี่ยวอะไรมา
เหลือไหม
ขาดเหรอ
เออถ้าจะไปเกี่ยวมา
นะ
เนี่ย น่าจะมาเอาจิกด้วย
แมงสาบ
โปรโมชั่นอยู่นะคะใครเคยซื้อ 3,100 รู้เลยป้ายนี้ นะคะตอนนี้ไม่ต้อง 3,100 ไม่ต้องเอาไป 2,900 นะคะมีสินค้าเยอะนะคะ ทรงสวยนะคะใส่ได้แบบ กับแบบเสื้อผ้าทุกลุคเลย ใส่กระสอบเลย ใส่กระสอบเลย
คือความเรา
น่าจะถ่ายรูป ใส่กระสอบก่อน เอ้ยเดี๋ยวเอากางเกงที่ว่าจะถ่ายรูปเมื่อวานมาด้วยนะ เกงสเวตเตอร์อะ เดี๋ยวต้องถ่ายรูปของ
เน้นยังไม่เห็นใช่ไหมเห็นยังเน้น
เมื่อวานเบนกลับ
เห็นยัง
โอเคเหรอ
มาทันไหม
ไม่ทัน
เป็นสเวตเตอร์
เราจองมาแล้ว10 ตัว
เดี๋ยว
ใส่ได้เปล่า
เราไปกี่ตัวนะ ไอ้ที่ใส่อยู่ก็ไม่ต้องใช้แล้วตอนนี้
มันจะดูไม่ดีนะ
เบนเล่นเลย
จะทำงั้นเลยเหรอ
วางพึบพึบพึบเลย ใครจะสั่งของรีบสั่งนะคะวันเสาร์ส่งของเร็วนะคะ
สีฟ้าสวยนะ
ของใหญ่อย่างนี้แหละ
เนี่ยมีขาจ้ำด้วยลูกค้าขาจ้ำก็ได้หลายตัวอยู่นะขาจ้ำเนี่ยได้ราคาดี ผู้ชายใส่ได้เลย
เบสิก
H&M ก็มาเว้ย สีเขียวนี้สวยอ่ะเขียวแบบ ละมุนมาก ใครจะเอานะจ๊ะทักเลยราคาโปรนะจ๊ะ สภาพดีนะลูกค้าป้ายนี้สภาพดี ตัวนี้ป้ายห้อยยังไม่ได้ใส่เลยอะ ป้ายซิมบ้านะคะใครสนใจกางเกงเอวยืดนี่ เนี่ยลูกค้าใส่สวยนะใส่เป็นเอวสูงก็ได้นะคะ ใส่กับเสื้ออะไรก็ได้เป็นกางเกงเอวยางยืดนะคะ ทรงขากระบอกบ้างเดฟบ้างขาจ้ำบ้างขากันนะคะใครอยากได้นะคะแคปหน้าจอทัก inbox ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
อาจจะตั้งรถ